เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Driving Empire กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหอยู่กันแต่เกมสองเกมนะ <laughs> แต่ว่าอยากกลับไปเล่นไอ้นี่ว่ะเกมมอไซค์อะทุกคนเออเกมเกมแข่งมอไซค์อะเออนั้นกำลังกำลังแบบกำลังอินเลยนะอันนี้เป็นช่วงช่วงของฤดูกาล MotoGP ไงก็ต้องอยากกลับไปเล่นนะครับผม <laughs> โอเคครับผมมาจุดพลุกันดีกว่าผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม subscribe ผมใครกด sub แล้วเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ครับแล้วเราจะกดไปพร้อมกันภายในสาม สอง หนึ่งกดครับผมเรียบร้อยครับดูจุดพลุจุดพลุโอเคครับผมหลังจากที่อัปเดตมาเนี่ยผมก็มีปอร์เช่มานะครับเป็นเป็นเป็นตัวโทมาเซียหนอเป็น จี ที ทู อาร์ เอส นะครับผมก็คือเหมือนมันเอามา resale อ่ะดูดิเออแล้วไอ้ก่อนหน้านี้จะเรียกว่า limited เพื่ออะไร <laughs> นะครับดูดิอันนี้คือตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับราคาเนี่ยสามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับแต่ว่าใครอยากไปดูเนี่ยก็ลองพิมพ์หานะก็จะเจอคลิปผมเลยนะครับผมพิมพ์หาว่า Driving Empire จี ที ทู อาร์ เอส อะไรเงี้ยก็จะเจอคลิปรู้ยังตอนนี้มีร้านรับฟาร์มเงิน Driving Empire ที่โคตรจะถูกคือร้าน FILIX SH โดย rate รับฟาร์มเงินจะอยู่ที่หนึ่งล้านต่อสิบบาทเท่านั้นเองโคตรถูกและยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้ม สิบ เอ็ม ขึ้นไปแถม สอง เอ็ม สิบห้า เอ็ม ขึ้นไปแถม สาม เอ็ม และ ยี่สิบ เอ็ม ขึ้นไปแถม ห้า เอ็ม ใครสนใจสามารถทักไปที่เฟซนี้ได้เลยครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมนะครับอ่าใครอยากดูรีวิวคันนี้นะก็ไปดูได้นะครับผมแต่อันนี้ผมก็ไม่ต้องซื้อนะเพราะว่ามีอยู่แล้วนะครับผมโอเคที่เราจะมารีวิววันนี้นะผมเป็นแบรนด์ Bentley นะครับ Bentley Bentley นะครับผมคู่ปรับ Rolls Royce นะครับนี่แต่ว่าเราจะมารีวิวคันนี้นะครับผมมันเป็น collection car นะครับแต่เมื่อกี้แอบเห็นราคานะแปดแสนเองอะเออถูสามคันนะครับเราก็ต้องซื้อสามคันนี้นะครับผมเราถึงจะได้มันมานะครับอ่ากดเคลมไปเลยตรงนี้ไม่ได้นะเออ trailer ดูไม่ได้นะครับผมเพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะผมเคยปล่อยดูแล้วเออเคยปล่อยดูไปแล้วแบบลิขสิทธิ์มาเฉยเลยโอ้โหไม่เป็นไรไม่ดูก็ได้ใช่ไหมทุกคนมาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัวจริงเป็นยังไงนะเออดูใน trailer ยังไงก็ไม่สุดเท่ากับดูตัวจริงนะครับผมฮะ จี ที สาม นี่อ่าเรียบร้อยผมโอ้ย what the fuck จมดินเหรอครับเออช่วงนี้เหมือนจะมีซีรีส์ Minecraft นะเอ้ยไม่ใช่หนังอ่ะเป็นหนังอะทุกคนโหโคตรเฟี้ยวเลยว่ะเฮ้ยเฟี้ยวจัดทุกคนโอ้โหดูความเตี้ยความเตี้ยนี่คือหืมก็รถแข่งอะเนาะมันก็ต้องเตี้ยอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ได้ปรับพื้นฐานจากตัว Continental จี ที ตัวปกตินะครับผมเออมาเป็นตัวแข่งก็คือตัวนี้นะครับดูความเฟี้ยวของมันนะครับผมเปิดได้แค่สองอย่างฝากระโปรงเปิดไม่ได้นะครับผมอันนี้เนี่ย Continental จี ที เนี่ยจะใช้เป็นเครื่องยนต์ วี แปด นะครับผม Turbo Charge นะเออจะไม่ใช่แบบ Twin Turbo อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่านี่ครับผมรถแข่งอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมนี่มีแบบว่าดูจอหู โหดจัดนะครับ นี่คือภายในคือ lightweight มากๆนะครับผมนั่งได้คนเดียวด้วยนะครับผมโอเคนี่คืออัตราเร่งในขณะที่ยังไม่แต่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะไม่แรงมากนะครับผมเออเรามาแต่งด้วยเพราะว่าราคาจริงๆมันก็คือแปดแสนนะมันมันไม่น่าจะแรงไปกว่านี้นะครับอ่ะสเปคเนี่ยก็ตามนี้เลยนะผม handling หกสิบสามนี่ก็อาจจะถือว่าเยอะนะเดี๋ยวเราอยากลองเล่น circuit ดูเฮ้ยแต่ค่าแต่งก็เรียกได้ว่าหูฉีกหูกระจายเหมือนกันนะค่าแต่งโอเคเราใส่เป็น quad turbo ไปเลยนะครับผมคันนี้ผมเราจะมาพูดถึงในชีวิตจริงกันก่อนนะผมในชีวิตจริงคันนี้เนี่ยนะผมแรงม้าจะอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบแรงม้านะครับผมแล้วก็แรงบิดเนี่ยเพิ่มจากตัวเดิมมายี่สิบนะผมเป็นเจ็ดร้อยนิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยคันนี้นะครับผม สามจุดแปด วินาทีนะครับผมอ่าแล้วก็ suspension ผมไม่แต่งนะเพราะว่าแต่งไม่เป็นนะฮะเออตรงๆหู หกหมื่นหกพัน นะค่าแต่งก็เรียกได้ว่าเอาเรื่องอยู่นะผมแล้วก็ผลิตมาจำนวนจำกัดนะครับผมโอเค handling เนี่ยเพิ่มมาเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะมีความรู้สึกว่าจะขับในด่าน circuit นะสนุกนะครับผมอ่ะ paint ดูสิ paint เนี่ยมันจะอ๋อมันจะเปลี่ยนสีตรงนั้นเลยนะครับผมผมว่าเอาให้มันสว่างเมื่อกี้สีมันจะมืดๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าผมจะดึงให้มันสว่างอย่างนี้ไปเลยนะครับผมอ่าอ๋อเราสามารถเปลี่ยนสีได้ secondary เป็นตรงไหนโอ้ my god โอ้โห ผมว่าผมเอาเป็นสีแดงดีกว่าวะเฟี้ยวเลยอ่ะพอเป็นสีแดงอะทุกคนอันนี้อ๋อมีคลิปอีกนะครับอ่าคลิปตรงนี้ก็อาจจะเป็นสีดำนะครับจริงๆตัดเหลืองก็ ก็ก็ก็ไม่เข้า <laughs> ไม่เข้าดีกว่าโอเคเอาเป็นสีดำเนี่ยทุกคนแล้วก็อันนี้คืออะไรครับอ๋อโอ้โหมีอีกนะ ถ้าสามสีอย่างเงี้ยคือเรียกได้ว่าเป็นเป็นแบบอะไรอะลายธงชาติได้เลยแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาดีกว่านะครับขออนุญาตนะครับน้ำเงินขาวแดงเฮ้ยอาจจะลองว่ะอาจจะลองไหมเออเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ อันนี้เป็นน้ำเงินอันนี้เป็นขาวแล้วก็อันนี้เป็นแดงอ๋อไม่ได้ทุกคนเพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันสีเดียวกันนะเมื่อกี้เดียวละโหเละเลยคือเละเลยไงทุกคนนี้เป็นสีดำแล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็นเออประมาณนี้ไหมหรือว่าตัดเป็นดำเออตัดเป็นดำก็ได้อย่าไปคิดเยอะนะครับผมอย่าไปฟุ้งซ่านแล้วก็ล้อเนี่ยไม่เปลี่ยนละกันเพราะว่ามันเป็นตัวแข่งอยู่แล้วแล้วก็คาลิเปอร์นะครับผมก็เหมือนโหดึงดึงเงาจัดเลยอะคาลิเปอร์โอเคคาลิเปอร์เนี่ยเราเป็นสีแบบโหมันจางๆนะเพราะว่ามันดึงเงาไว้ดูดิมันจางๆแต่ว่าก็เป็นสีแดงไปเลยละกันนะครับผมซิ่งๆนะครับโอเคออกไปดูกันอ้าวพื้นที่ไม่ได้อีกโอเคคันนี้เนี่ยผมผลิตมาจำกัดนะครับในชีวิตจริงเนี่ยวัวตาเร่งเพิ่มขึ้นเยอะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ผลิตมาเพียงแค่สามร้อยคันจากทั่วโลกนะครับผมเออเราวันนี้เราไปไฮเวย์ก่อนเลยแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ไฮเวย์นี่หว่าเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้นัสคายไม่ไปน่าจะมายาวๆแล้วนะทรงนี้นะครับผมปึ๊บ circuit โอ้เออเราเปลี่ยนบ้างดีกว่าเราแบบมา circuit เลยดีกว่าทุกคนปกติคือจะเอา circuit ไว้ปิดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วอะไรเนี่ยไปโดนปุ่ม Windows what the fuck แล้วก็สามร้อยคันเนี่ยจะใช้ตัวถังสีขาวหมดเลยนะครับผมมันมีชื่อสีก็คือ Glacier White นะครับผมเออประมาณนี้นะชื่อสีผมอาจจะแบบผิดนิดนึง แต่มันน่าจะอ่านว่าอะไรวะ Glacier Glacier White นะครับ สีขาวนั้นนะครับผม แต่ว่าเราก็มาเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว อุ้ยอุ้ยเลี้ยวดีเลี้ยวดี เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่มาผมจะแบบตั้งใจเล่นแล้วทุกคน อันนี้เราจะไม่แพร่มเยอะแล้วนะครับผม อ๋อเลี้ยวดี เออไม่ต้องแบบเบรกเยอะเท่าไหร่เนี่ย ทุกคนดู เออทุกคนจะสัมผัสได้แบบผมเพราะว่าว่ามันเลี้ยวดีอยู่อะ <laughs> หรือว่าเพราะว่ารถมันช้าวะ รถมันไม่เร็วมากครับผมโอ้แต่ว่าเฮ้ยแต่ความเกาะถนนเนี่ย ถ้ามาเร็วๆก็อาจจะโยนโยนหน่อยนะ มาเร็วๆแล้วเลี้ยว เฮ้ยแต่เลี้ยวดี เลี้ยวดีมากอะ เออสมกับเป็นรถสนามจริงๆนะคันเนี้ย ดูดิ โอ้โห อันนี้คือไม่ต้องแบบไม่ต้องอะไรเลยอะ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องอะไรเลยนะครับ คือขับกันได้อย่างสบายๆเลยอะมาเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังท้ายด่านกันดีกว่านี้ผมขอเล่นกันหน่อยดีกว่านะผม ขออนุญาต speed ให้ดูนะครับ
That could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up.
เกียร์โค้งสุดท้ายครับผม เฮ้ย คือ อันนี้คือชอบจริงนะคันเนี้ย แบบ เฮ้ย ไม่ได้โม้เลยอะ คือบังคับดีที่สุดตั้งแต่ผมแบบเล่นมา หมายถึงแบบมันสนุกสุดอะ เอาเวลาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับผม เพราะว่าเป็นการเล่นครั้งแรกนะครับ มันลงได้กว่านี้เยอะมากนะครับผมคันเนี้ย แล้วก็จากความรู้สึกที่สัมผัสคันนี้มา เฮ้ย Return to Pad คืออะไรวะ อ๋อ ว่ามาตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม อ๋อ เออ จากที่เล่นมา มันให้ความรู้สึกแบบกลับมาสนุกในการแข่งอีกครั้งหนึ่งอะ <laughs> เฮ้ย อันนี้คือแบบไม่ได้ต้องการความเร็วอะไรไปมากกว่านี้เลย แต่อันนี้คือบังคับดีมากอะสนุกมากนะครับ เออ ใครแบบมีงบอยู่ก็อยากให้ลองดูนะครับคันเนี้ย แล้วแบบคุณจะเปลี่ยนไปเลยอะเออ ว่ามันเป็นรถที่บังคับดีที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมา <laughs> บังคับสนุกที่สุด เออ มันต้องใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าว่ะเออ เลี้ยว เลี้ยวสนุกที่สุด เล่นสนุกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค ด่าน drag เนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นนะครับ เจ็ดจุดสอง วินาทีนะครับผม โอเค ต่อไปครับผมด่านไฮเวย์นะฮะ กดไปเลย ไอ้คันแพงๆอะผมก็เคยเล่นนะแบบสิบกว่าล้านอะไรอย่างเงี้ย ไอ้รถที่แบบค่าเลี้ยวเยอะๆอะผมก็ยังไม่รู้สึกแบบสนุกเท่าคันนี้อะ <laughs> อันนี้อาจจะดูอวยไปนิดนึงนะครับผม แต่ว่า เออ ทุกคนต้องมีแบบติดคลังไว้สักคันหนึ่งนะครับผม อันนี้แบบเป็นคำสั่งเลยว่าทุกคนต้องมีติดติดคลังไว้นะครับผม <laughs> เออ ถ้าได้เล่นแล้วแบบจะดีมากเลยอะด่าน circuit คือโคตรสนุกนะครับผม เดี๋ยวจะไปลองด่าน Rush Hour เลยให้ดูนะผมหลังจากนี้นะฮะ เฮ้ย ตอนแรกแบบจะเล่นแค่ประมาณสองสามด่านนะ แต่ว่าเฮ้ยมา อันนี้เริ่มสนุกแล้ว เฮ้ย แล้วก็ค่าแต่งเนี่ยก็ถ้ารวมรวมแล้วเนี่ยก็ไม่เยอะมากนะครับผม ประมาณล้านกว่าๆเออ ประมาณล้านล้านล้านหนึ่งอ่ะเออตีไปล้านหนึ่งพอดีเลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมมีสองล้านเจ็ดใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมีล้านเจ็ดแสดงว่ามันแต่งไปล้านกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่าสามสิบสามวินาทีนะครับผม โอเค เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เร็วมากในด่านทางตรงนะ เพราะว่าเป็นรถแข่งเนี่ยไม่อาจจะไม่ต้องใช้top speed มากนะครับ มันเป็นเน้นที่ค่าเลี้ยวไง มา Rush Hour Race ครับผม ตึงๆ โอเค มาครับผม ด่านนี้ นี่ด่านที่เราใช้ฟาร์มเงินกันนะครับผม แต่ว่าใครที่นะครับผม ใครที่อยากมีเงินเยอะๆนะผมก็ลองลิงก์ด้านล่างดูนะครับผม <laughs> ลองติดต่อไปดูนะครับ อ่า เป็นร้านหนึ่งที่rate ดีเลยนะครับผม โอเค ปึ๊บ มา ชื่อร้าน FILIX SH นะครับผม กลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค ปึ๊บ เวลาแบบไม่มีเวลาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้บริการร้านนะครับผมเอออันนี้แบบพูดตรงๆเลยนะเออเพราะว่าตอนนี้คือทำงานไปด้วยนะ ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มหรอกนะครับผม <laughs> เออแต่ว่าจะอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมมาปึ๊บโอเค โอเค เรียบร้อยผมเรียบร้อย จัดไปครับปึ๊บ แล้วก็เข้าเส้นชัยไปที่ ห้าสิบเอ็ด วินาที เอ้ย ห้าสิบ วินาทีนะครับ โอเค ก็เป็นรถที่ดีแต่ว่าความเร็วแล้วก็เวลาเนี่ยมันจะสู้ไอ้รถพวกแพงๆไม่ได้ แต่ว่าการเลี้ยวแล้วก็การเล่นอะไรเงี้ยคือสนุกแน่นอนรับประกันเลยนี่ ผมว่าใครเล่นก็สนุกอะคันเนี้ย ดูดูการเลี้ยวมันดิโอ้โห แล้วเหมือนมันจะไม่เหวี่ยงด้วยนะ เออ มันไม่เหวี่ยงอะทุกคนเลี้ยวแบบหนักๆได้เลยนะฮะ เนี่ย อ่า ดูดิโคตรเกาะถนนอะ บังคับดีมาก พูดประมาณล้านรอบเลย โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้สำหรับการรีวิว Bentley Continental GT3 นะครับผมก็มีประมาณนี้นะผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผม แล้วก็เสื้อสวยที่ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ มีหลายสีหลายสไตล์เลยนะผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a dis.